ตอนนี้นะฮะ ฝนตกแบบแรงมากทุกคนที่โรงลิเก เครื่องตกแรงมาก คือบรรยากาศดีปะกินไปฝนสาดไป โอ้โหสุดยอด บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน ดูฝนตก คือลิเกต้องมานั่งรวมกันอะ ตกแบบ ไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บโทรศัพท์ก่อนฝนตกแรงจัด
เต็มคาราเบล
ตก แต่พาราเบลเลยนะ
มันกินข้าวข้างน้ำตก มันกินข้าวตรงน้ำตก
เหมือนกินข้าวตอนน้ำตกเลยนะฮะ สุดยอดเลยตกแรงมากของจริง
ดูนะคะ สองพ่อลูกคู่นี้นะคะ
ลิเกสู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตมากค่ะ ดูสองพ่อลูกนี้นะและดูแม่ค่ะ
ค่ะ สู้ตายค่ะ สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายสู้แม่งเลย
เอาละฮะทุกคน ตอนนี้คือฝนยังไม่หยุดตกเลยฮะ ลิเกก็ห่มลงแล้วนะฮะ น้องเพียวแต่งหน้าแล้ว คุณแม่วันนี้ก็ไม่ได้ขายของหน้าเวทีเลยฝนยังตกอยู่เลยนะฮะ เนี่ยบรรยากาศหลังเวทีก็คือเราแบบ นะ ลิเกก็มากองรวมกัน ตกไม่หยุดเลยนะฮะทุกคน แต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเราแต่งหน้ากันดีกว่า เอาละครับทุกคนวันนี้นะฮะลิเกเล่นได้ครับ
แก้มสีส้มเลยวันนี้
อ่าแก้วสีส้มด้วยวันนี้ลิเกเล่นได้นะครับทุกคนใครที่มาดูลิเกก็มาได้เลยนะ อย่าเพิ่งลังเลนะอย่าเพิ่งเลี้ยวรถเลี้ยวรถกลับบ้านนะฮะ
ความรังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความอดอยากของพวกเรา
ใช่ฮะอย่าลังเลใจนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว งานลิเกจะไม่มีแล้วนะ ถ้างานลิเกไม่มีนี่คือแย่เลยนะฮะผมก็คือแย่เลยนะไม่มีงานนะฮะประมาณโอ้เกือบก็หลายหลายวันนะไปสิบวันอะ ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่สี่ครับผม วันที่สี่วันที่วันพิกุลนะครับผมตอนนี้ก็เรากำลัง แต่งตัวแล้วนะไปแต่งตัวกันดีกว่าทุกคน นะตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้ว เป็นไง สวยงาม หล่อปะ เป็นไงฮะโอ้โหตอนนี้ ปิ่นห้อยๆนี่คือจะหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วนะครับตอนนี้เอ่อศิลอ่าศิลปินก็กำลังเตรียมออกกันเยอะแยะเลยเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับทุกคน นี่ฮะศิลปินเราวันนี้ใส่ใส่สีแดงหมดเลยโอ้โหเป็นไงนะแหววไง โอ้โหสุดยอดเลยครับพระเอกอัศวินลูกแหววนะครับผม นี่พี่เปเป้นะฮะเป้เป้พี่เป้นะครับ อ่าก็มานะฮะ นะฮะดูครับ สายชนครับผมสายชนสายชน อ่าสายชนพรทวีนะฮะอาจารย์ชาตรีวีรวัฒน์นะครับผมนี่ดู พยายามจะให้ดูหลายๆคนนะครับผม อ่าฮะแล้วก็น้องพี น้องพีสุดหล่อ นี่ฮะ หลายคนเลยวันนี้